Really think you should.
ไ
ไปปลารออยู่เว้ย
กระจูแล้วว่า
ลุย จู
อยู่ไหนวะ
เงอะ
นั่นน่ะ
อยู่บอนี้อยู่บอนี้ อยู่บอนี้อยู่บอนี้ ขึ้นมาดิตกปลาตกปลา
พุ่งมาแล้ว
ตกปลาแล้ว
ว้าว
ไปท้าไปมันขึ้นมาจริงๆงั้นน่ะ
นี่ไงเอาละ
อ่าชี้
ลาวาซอส
แล้วไม่เคยสู้กับมันในแมปนี้ด้วยนะเคยสู้ใน Guiding Land
ใช่ดิ
เฮ้ยกระแทกตรงไหนได้นี่ไงกระแทกไม่ได้
บุกไหวเว้ย
เอ้าใครตีกูปิว
บุก
แม่งเลย
เออเออถึงพาไลแล้ว
แย่ระวังปิวใครปิววะ
บอง
โอ้ยโอ้ยมันแข็งตัวโอ้ย
แข็งโบรแข็ง
โอ้ย
โบรแข็ง
เอ่อ
พูด
อาจจะฟังดู
ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
มันไป
<laughs> กูคิดดีไม่ได้อีกแล้ว
เอาเงี้ย
แต่มันแข็ง
มันพ่นมันพ่นแล้วมันก็แข็งตัวมันแข็งตีไม่เข้า
มันพ้น
<laughs>
เอ้ามันแดก
วิสูตัวมันแข็งเร็วเร็วเร็วช่วยทำให้มันตัวอ่อน
ไปทำยังไง
ให้มันนุ่มเร็วให้มันทำไปทำให้มันนุ่ม
เอ้า
เร็วทำให้มันนุ่มเร็ว
ไม่ทำยังไงก่อนพลาอะไรสิทธิ์ไม่เข้าเลยเนี่ย
รีดน้ำมันพี่
เอ้ยโย่ what the fuck โอ้
เฮ้ย what the fuck
นี่ไงปล่อยน้ำแล้ว
รีดน้ำลาวามัน
บ้าเลย
โอ้ยขี่เลยขี่ขี่
กูเกลียดเลย
จู
พาไลกินแล้วนะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นยิ่งสกปรก
บอง บอง
เดี๋ยวยิงอะไรนะ
บอง บอง
ขี่มันขี่มันผมขี่ไปแล้วขี่
บอง บอง
จุจู
บอง
มันจะพ่นมันมันมันนั่น
ลาวา
อ้าวไอ้บ้าเอ้ย
ไปแล้วเยี่ย
แคนเซิลไม่ได้ด้วยกู
เป็นไรยิงด้วยกัน
มึงทำ skill กูว่าวเด้อกระจู
ไม่เป็นไรพี่ผมขี่มันอยู่
เฮ้ยเด็ก
<laughs>
ล้ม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 
ล้มแล้วล้มแล้ว
กูเกลียด
โอ้ยแทงไม่เข้ามันแข็งอ่ะ
<laughs>
โอ้ยฮู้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 ไม่รับอาวุธก่อนนะเขียวแล้วน่ะ
โอ้ยแทงไม่เข้าอีกแล้ว โอ้ยแทงไม่เข้าโอ้ย
แล้วมันจะเข้ายังไงฮู้
เฮ้ยตรงตีนเข้าจิ้มตีนมัน
รับมีดแชมป์
มันตีน
รับมีด
นี่แน่นี่แน่
เอามันลากฮูกไปแล้วเอามันไปนู่นแล้วเอาไป
ไม้แทงตูดซะดีๆปลา
ลงน้ำไปแล้วอะ
มันลง มันพุ่ง
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาจริงๆไม่มันไม่ขึ้นมันกระโดดบุ๋ม ไอ้ปลาโง่
นี่ไง
ขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ
อืมขอขอโทษแบบแนนเหรอขอโทษได้มั้ง
ขอโทษได้ไหม
เดี๋ยวรอแนนเดี๋ยวรอแนนคนแนนซ่อมแนนซ่อมโน้ตบุ๊กเสร็จแนนอาจจะมาด้วยโลก
อืม
ใช่ไหมแนน
ตดใส่เลยตดใส่เลย
กูเห็นไอ้อาร์มเป็นมอน
แนน
กูเกือบยิงมันแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ติดสนุก
อาราคาแซม
ล้ม
ยิงมันยิงมัน
อันนี้คือปลาช่อนติดไฟ
ไปชอบ
มันคือกระจิ๋วลาวา
โอ้ไม่รู้กู
ใช่
ยึด
เฮ้ยตอนนี้มันอ่อนแล้วมันอ่อนมันอ่อนจิ้มมันจิ้มมัน
มันอ่อนแล้วแล้วแล้วที่มัน
เธอยายืดแย้วใครทำน้อง
แนน
น้ำไหลย้อย
แนน
โอ้ยลืมพูดคำว่าน้ำลาย <laughs> พูดแต่น้ำ
แนนแนน
ชัดเจนได้ดีนี่
อามอาม
แนน
โอ้ย
มียาปะ
ไม่ก็จะถามว่าแนนเดี๋ยวซ่อม
กูลืมดูเลือดเลย
ซ่อมโน้ตบุ๊กเสร็จจะมาด้วยป่ะ
ก็ได้นะ
อ่า
มันแข็งอีกแล้วว่าแทงไม่เข้าอ่ะ
แข็ง
ใครมันขวางกูวะ
งอแงแล้ว
โอ้แนะนำนะ ถ้าพวกเล่นคอนะใส่ทีมโอโอเคไอเคโอด้วย
อืมจะได้น็อกเอา
อืม ลองเอาง่าย
คนเล่นคอนรู้กันดี
ด้วย
โอ้โดนย่างโอ้
โทษโทษทีว่ะไอจุฬา
เสียง
เอ้ย
กูไม่ร้อน
ไปกบไปกบเตะกบอืม
รักฮุกฮุกติดแทนเออ
รวด
นี่ไง
จริงด้วย
ฮุกฮุกโดนไง
โดนกบมูฮ่าฮ่าฮ่าเข้าไป
อืมอืม
กบรับกบระเบิด
โอ้โห
โอ้ย
ว้า
โอ้ย
โทษทีว่าจุฬากูไม่ร้อน
จูไล
เอ้ยไม่จุฬาไอ้ Lavasioth โทษทีว่ะกูไม่ร้อน กู
แล้วใครกดซามูฮาฮาตอนพ่นไฟพอดี
ไม่ร้อน กูฮะ
จังหวะตอนพ่นไฟพอดีเลยเมื่อ
อิว
ปากูฮะ
กี้
เกลียดเสียงดีมาก
ปากูฮะ
กูลืมโฟกัสกระจูลาวาเลย
นะฮะฮะ กบ
เอา
ที่มันอึดกว่าอุรากันอึดกว่าโดโรกามะอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้
ตัวอะไร
จะแข็งไปไหน
เอ้ยยิง
อ้าว
ก็
ไม่เข้า
เอาแล้ว
มันเก่ง
ติดเกาะ
กดหัว ทุบหัวแม่งเลยลูก โอ้ไอ้ชาย ทุบมันทุบไม่นิ่ม เออ ทุบไปนิ่ม
อืม
น้ำยายืดแล้วน้องน้ำยายืดแล้ว
น้ำลายยืดแล้ว น้ำลายนะ
น้ำใหญ่ย้อยน้ำใหญ่ย้อย
น้ำไหลแล้ว
น้ำลาย
โอ้จริงด้วย
น้ำลาย
อย่าเพิ่งแทงดิ
น้ำ
น้ำ
เฮ้ยเหี่ยวแล้วเหี่ยวเหี่ยวตัวเหี่ยว
โอ๊ยกระเป๋แล้ว
เฮ้ย มันมันเหี่ยว
มันเหี่ยวมันเหี่ยว
ไม่ใช่
มันเหี่ยว
กระเป๋กูอะไรวะเนี่ยมันเป๋แล้วกระเพกเออเอากระเพกกระเป๋มารวมกันกลายเป็นกระเป๋กูเหี้ยเอ้ย
มันรวมคำกลายเป็นกระเป๋ ได้
กระเพก
ระวัง
Can anybody out there hear me? Hear me?